สวัสดีครับวันนี้นะครับรายการ inewch นะครับก็จะมารีวิวไมโครโฟนยี่ห้อหนึ่งครับที่บอกได้เลยว่าเขาเนี่ยเซียนเรื่องเสียงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวหยิบเลยดีกว่า นี่คือ Sennheiser Video Recording นะครับ ถามว่าตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับใครนะครับ รูปทรงของเขาเนี่ยเหมาะสำหรับการนำไปใช้สัมภาษณ์นะครับทำสกู๊ปข่าวทำสารคดี น่าจะคล่องตัวกว่าการที่ไปใช้ไมค์ wireless คือบางคนมองว่าการที่เราติดไมค์ wireless ที่เป็นแบบลาวาเลียเนี่ยมันยุ่งยากมันต้องซ่อนมงซ่อนไมค์อะไรกันไป แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไว้บนหัวกล้องเลยใช่ไหมแล้วเราก็บันทึกในระยะที่มันสามารถเก็บเสียงได้ดีเนี่ยก็สามารถที่จะได้เสียงที่คมชัดเหมือนกันนะครับและสิ่งที่อยู่ในมือเรานั้นครับนี่ก็คือ Sennheiser MKE หกร้อย นะครับผมก็นั่งหาคำตอบอยู่นะว่า MKE เนี่ยมันเป็นตัวย่อมาจากอะไรนะครับก็หาไม่เจอเพราะฉะนั้นข้ามเรื่องอธิบายเรื่องรุ่นไปเลยดีกว่า Professional Shotgun Microphone for Video Journalist ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยถ้าดูในเรื่องของ Polar Pattern นะครับจะเห็นได้ว่าองศาการรับเสียงของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ด้านหน้าไมค์เลยก็คือเหมือนประมาณว่าถ้าเราชี้ไมค์ไปหาใครนะครับเสียงตรงนั้นจะเด่นที่สุดและเสียงด้านข้างกับด้านหลังก็จะถูกลดทอนลงไปยิ่งด้านหลังนี่ยิ่งแทบไม่ได้ยินเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปพื้นที่ที่แบบมีเสียงนู่นนี่นั่นเยอะๆและเราต้องการเสียงที่ชัดที่สุดคือเสียงที่อยู่ด้านหน้าตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากที่สุดนะครับเนื่องด้วยว่ามันเป็นยี่ห้อ Sennheiser เรื่องของคุณภาพเสียงที่เราจะได้เนี่ยมันก็ต้องดีอยู่แล้วนะครับถ้าเราซื้อมาเนี่ยเวลาเราจะใช้งานเราจะได้อะไรจากกล่องนี้กันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับถ้าเราแกะกล่องออกมาเราจะได้ในส่วนของคู่มือนะครับก็จะได้ข้อมูลพื้นฐานนะครับแล้วก็ setting ปุ่มคำสั่งต่างๆการใส่ถ่านเนี่ยเขาก็จะบอกไว้ในนี้ในด้านของสเปคของ MKE หกร้อย ตัวนี้นะครับเขาบอกว่า Polar Pattern ของเขาเนี่ยเป็นแบบ Super Cardioid นะครับแล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับถ้าเราใช้ถ่าน สอง เอ จำนวนหนึ่งก้อนเนี่ยถ้าแบตแบบเต็มๆก้อนใหม่ๆเนี่ยอยู่ได้สูงสุดคือหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่เราเนี่ยมันแจ้งว่าเป็น low bat เมื่อไหร่เนี่ยนะครับเราก็จะใช้งานได้ประมาณสักแปดชั่วโมง shotgun ตัวนี้ยาวสิบนิ้วครับถามว่าเฮ้ยมันยาวไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูนะครับแล้วตัดสินใจกันเอาเองว่าขนาดของมันเนี่ยมันควรจะไปติดกับกล้องอะไรในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยเขาบอกได้เลยว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกรัมนะครับโดยที่ไม่มีแบตเตอรี่นั่นเองในส่วนของฟังก์ชันในการรับเสียงนะครับเขาก็จะมี linear หรือการรับเสียงแบบภาคปกติกับที่มันเป็นคำสั่งพิเศษคือ low cut ครับคือตัดเสียงย่านทุ้มออกไปนะครับถ้าเราไปถ่ายข้างถนนเนี่ยหรือว่าในส่วนที่มีรถวิ่งหรือเสียงอื้ออึงเบาๆเนี่ยเขาก็จะตัด low cut ออกไปทำให้เรารู้สึกว่าเสียงที่เราได้เนี่ยมันน่าฟังมากขึ้นแล้วก็มีความชัดในย่านของค่ากลางค่าแหลมนะครับ สิ่งต่อมาที่อยู่ในกล่องนะครับนี่คือกระเป๋าใส่ไมโครโฟนครับเขาให้มาด้วยนะครับมีขนาดที่สามารถใส่ไมค์พร้อมกับสาย XLR หรือแบตเตอรี่ให้มันอยู่ในแพ็คเดียวกันได้นะครับมีสกรีน Sennheiser ด้วยนี่เป็นไงนะฮะแต่ว่าข้างในเนี่ยมันเป็นการบุกันกระแทกอย่างดีแบบนุ่มๆเลยนะครับและสิ่งที่เราเปิดออกมาในกล่องที่มันอยู่ข้างในนะครับก็จะเป็นฟองน้ำนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้กันเสียงลมได้นะครับในกรณีที่เราไปถ่ายบริเวณที่มีเสียงลมเยอะๆนะครับที่มันจะแบบคอยเป่าหูเราตลอดเวลาเวลาเราใส่หูฟังนะก็คือเสียง เราจะได้ยินตลอดเวลาถ้าเกิดว่าไมค์เราไม่ได้ใส่ไอ้ฟองน้ำกันลมไว้บางทีเราไม่รู้ว่าเสียงลมจะเข้ามาตอนไหนนะครับก็มีไว้ดีกว่าไม่มี และอย่างต่อมานะครับนี่ก็คือ Hot Shoe เอาไว้ใส่บริเวณบนหัวกล้องนะครับแล้วมันสามารถหนีบไมโครโฟนเราได้ด้วยนะครับบริเวณข้อต่อนะครับระหว่างตัวยึดกล้องกับตัวยึดไมค์เนี่ยเขามี shock mount มาในตัวครับรับน้ำหนักแรงกระแทกนะครับเวลาเราเดินถือกล้องมันก็จะโยกโยกนะตึกตึกตึกถ้าเกิดว่าไม่มี shock mount เนี่ยไอตัวไมค์เนี่ยมันจะได้ยินเสียงกระแทกไปด้วยนะครับนั่นก็คือเสียงตึกตึกตึกเบาๆนะครับมีความยืดหยุ่นได้นะครับโดยที่ไม่ใช่ยางเป็นเส้นๆนะครับอันนี้มันเป็นแบบตัวยึดแบบดีเลยนะครับสามารถใช้งานได้น่าจะยาวนานกว่าเพราะว่ามันดูแข็งแรงกว่านะครับมันสามารถที่จะขยับตัวมันเองไปได้นิดนึงนะครับเวลาเราแบบว่า กดน้ำหนักลงไปนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับนี่ก็คือตัวไมโครโฟนแล้วนะครับ MKE หกร้อย นะครับถามว่าขนาด สิบ นิ้วนี่มันยาวไปไหมดูจากกล้องได้นะครับว่ายาวไหมเนี่ยประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ไอตัวฟองน้ำกันลมเข้าไปนะครับมีวิธีใส่ง่ายๆเลยนะครับหมุนๆเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปแค่นี้เองตัวนี้เนี่ยอย่าพยายามถอดเข้าถอดออกบ่อยๆนะครับเพราะว่าพอเวลาเราใส่เข้าไปแล้วดึงออกก็ใส่เข้าไปอีกซ้ำๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเกิดอาการหลวมแล้วมันก็จะใส่แล้วไม่สามารถยึดตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นใส่ไปเลยดีกว่านะครับอย่าไปถอดออกบ่อยๆนะครับอ่ะคราวนี้นะครับสิ่งที่อยู่ในกล่องเนี่ยก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับมีแค่นี้นะครับถามว่าอ้าวแล้วสายสัญญาณเขาไม่ได้มีมาให้เหรอผมเช็คจากในคู่มือแล้วนะครับเขาไม่ได้มีสายสัญญาณ XLR มาให้ไม่ได้มีสายที่เอาไว้ต่อกล้องหรืออะไรมาให้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ MKE หกร้อย ตัวนี้มานะครับให้ถามคนขายด้วยว่าสายสัญญาณเนี่ยขายอยู่ที่กี่บาทแล้วก็ซื้อรุ่นที่มันเอาไปใช้กับกล้องหรืออุปกรณ์อัดเสียงเราได้นะครับเพราะว่าสายสัญญาณเนี่ยมันมีประเภทของแจ็คหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น XLR นะครับหรือ สามจุดห้า มิลลิเมตรหรือว่าแจ็คที่เป็นแบบหัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยไว้เสียบกับพวกมิกเซอร์อะไรเงี้ยนะครับให้บอกเขาว่าเราจะซื้อสายไปใช้กับอุปกรณ์อะไรนะครับผมได้เตรียมเอาสาย XLR นะครับที่เป็นตัวผู้นะครับเพราะว่าที่ไมค์มันเป็นตัวเมียเราก็เอามาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะเป็นแบบสามขาแบบนี้นะครับแล้วปลายทางของเราถ้าเราจะเอาไปใช้กับกล้องนะครับเราก็ต้องเลือกเป็นแจ็คแบบ สามจุดห้า นะครับซึ่งไอ้แจ็คแบบนี้ก็แยกออกมาอีกมันจะมีแจ็คอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่า ที อาร์ อาร์ เอส นะครับอันนั้นนะเอาไว้เสียบกับมือถือวันนี้ใช้กับกล้องก็เอาเป็น ที อาร์ เอส สองขีดดำแบบนี้นะครับเอ๊ะเราลืมไปหรือเปล่าไมโครโฟนตัวนี้ต้องใส่แบตเตอรี่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ใส่แบตเตอรี่ให้ดึงแจ็คสายสัญญาณออกก่อนนะครับแล้วแบตเตอรี่ใส่ตรงไหนล่ะไม่เห็นมีที่ใส่เลยใช่ไหมเราหมุนในตรงข้อข้างหลังเนี่ยออกมานะครับนี่หมุนแบบนี้ ถ้าเราไม่ดึงสาย XLR หรือสายสัญญาณเราออกก่อนเนี่ยมันจะหมุนออกมาแล้วไม่ได้นะครับติดไอตัวแจ็คนี้อยู่นะครับนี่ เห็นไหมครับ ว่าเวลาเราหมุนออกมาแล้วดึงไอตัวยึดออกมาเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะมาติดล็อกตรงนี้นะครับมันจะไม่หลุดออกมาเลยนะครับเพราะถ้าหลุดออกมาเลยเนี่ยแสดงว่าพัง <laughs> แล้ววิธีการใส่แบตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะบอกขั้วบวกขั้วลบให้เรารู้ก่อนเราห้ามใส่ผิดนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่แบตเตอรี่ผิดเนี่ยอาจจะทำให้อุปกรณ์เราพังเสียหายได้แบตเตอรี่ที่เราจะใช้เนี่ยก็คือ เอ เอ จำนวนแค่หนึ่งก้อนพอนะครับผมมีแบตเตอรี่มาสองก้อนหนึ่งในนี้คือก้อนที่ไม่มีพลังงานแบตแล้วหรือเรียกง่ายๆว่าแบตหมดกับอีกก้อนหนึ่งคือก้อนที่เพิ่งแกะออกมาเลยคือเพิ่งซื้อเอาง่ายๆเราสามารถใช้ไมโครโฟนอันเนี้ยเช็คแบตเตอรี่ได้อย่างนั้นเลย <laughs> ก็คือใส่ไปเลยขั้วบวกขั้วลบนี่ดูให้ถูกต้องนะครับคราวนี้เนี่ยเมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับปิดฝาตรงนี้ได้เลยเพื่อที่จะพร้อมใช้งานเราอยากจะรู้ว่าแบตที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันเป็นแบตก้อนใหม่หรือแบตก้อนเก่าคือบางคนมีแบตเตอรี่เยอะมากให้เราดันไปที่ปุ่ม on ครับจึ๊กเข้าไป มันจะขึ้นเป็นไฟสัญลักษณ์สีแดงครับเอาตามตรงเลยนะครับคือตอนแรกที่ผมยังไม่ได้อ่านคู่มือเนี่ยผมนึกว่าถ้ามันขึ้นมาแล้วดับไปเนี่ยแปลว่าแบตหมดผมก็ไปหาแบตเตอรี่มาเลยเป็นสิบสิบก้อนเลยทั้งก้อนใหม่ก้อนเก่าเอามาลองลองลองทุกก้อนเวลาเปิดมาไฟสีแดงก็จะขึ้นแค่แป๊บเดียวแล้วดับไปผมก็เข้าใจว่าเฮ้ยหรือว่าไมค์อันนี้มันถ้ามันไม่ใช่แบตที่เป็นแบบถ่านชาร์จหรือแบบ alkaline อีโวต้าอะไรเงี้ยมันจะใช้งานไม่ได้ก็เลยไปเปิดคู่มือดูนะครับในคู่มือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่มันเต็มนะมันจะขึ้นสีแดงแค่วิเดียวแล้วดับไปแบบเมื่อกี้ผมเปิดให้ดูใหม่โชะ ขึ้นสีแดงแล้วดับไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่เราใกล้หมดเมื่อไหร่หรือแบตเตอรี่มันมันใช้งานไม่ได้แล้วอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ครับลองใส่ดูนะชึบ หมุนเข้าไปจึ๊กเข้าไป มันขึ้นเป็นสีแดงเหมือนกันนี่มันจะกระพริบครับมันจะเป็นแดงดับแล้วมาแดงอีกทีหนึ่งเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเลยครับนั่นแสดงว่าไมโครโฟนบอกเราว่าพลังงานในแบตเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วให้คุณทำการเปลี่ยนก้อนเราจะมาอธิบายในเรื่องของ low cut นิดหนึ่งนะครับว่าเวลาเราจะใช้ไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับค่ามาตรฐานของเขาเนี่ยมันจะเป็น linear linear เนี่ยก็มีความหมายว่าเวลาเราจะรับเสียงหรือจะบันทึกเสียงอะไรเข้ามาเนี่ยมันจะไม่ลดทอนย่านเสียงใดๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับมาเป็น low cut เมื่อไหร่นะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์ที่ว่าเป็นเส้นตรงและงุ้มลงซึ่งคำสั่ง low cut เนี่ยมันตัดย่านด้านทุ้มอย่างเดียวเลยอย่างที่บอกไปนะครับว่า low cut เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเสียงพวกเสียงรถอื้ออึงอะไรประมาณนี้ยิ่งแบบเสียงบิ๊กไบค์อย่างเงี้ยมันจะเป็นเสียงเงี้ยนะบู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 เนี่ยมันจะเป็นเสียงทุ้มแล้วมันจะตัดในส่วนตรงนี้ให้เราแต่อาจจะไม่ได้ตัดมากจนขนาดที่ว่าหายไปหมดเลยนะมันแค่ลดลงมาแค่ครึ่งหนึ่งก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ไมโครโฟนตัวนี้มีมาให้นะครับเมื่อเรา setting อะไรทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับก็ให้เราเสียบสายสัญญาณเข้าไปใหม่ก่อน นี่ให้มันดังกรึบแบบนี้นะครับ แล้วก็เอา short mount มาหนีบโป๊ะ เวลาเราประกอบพร้อมใช้งานแล้วจะเป็นรูปทรงเหมือนคนถือปืนอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับที่เราเรียกเขาว่า shotgun หรือปืนสั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยดีกว่าว่าเสียงที่ได้จาก Sennheiser MKE หกร้อย ตัวนี้เนี่ยที่เป็นไมโครโฟน Professional อะไรนะจำไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสียงที่ได้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเริ่มต้นเลยเนี่ยเราจะเอาไมค์ตัวนี้ใส่เข้าไปในกล้องที่กำลังบันทึกเสียงเราอยู่นะครับ อธิบายก่อนนะว่าเสียงที่คุณกำลังได้ยินตอนนี้เป็นเสียงจากไมค์หัวกล้องไม่ได้ต่อไมค์อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพอใส่นี้เข้าไปเสียงมันต้องดีขึ้น อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็ได้เปลี่ยนไมโครโฟนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ดีดไม่ดังด้วย เออ นี่นะครับ ขึ้นรูปให้ดูแบบนี้ ตลกไหมครับ คือไมค์มันค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ถ้าเทียบกับขนาดกล้องที่ผมใช้อยู่ ไมค์ขนาดใหญ่และยาว เอ๊ะพูดถึงไมค์ไปเนี่ย มันควรไปอยู่กับกล้องที่ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้เรามาติดกับ mirrorless ของ Sony เอ หกพันสี่ เนี่ย มันก็เลยดูไม่ค่อยสมมาตรกันอะ คือไมค์มันยาว แล้วมันก็ยื่นไปหาหน้าเลนส์เยอะไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากล้องตัวใหญ่ๆ อย่าง Handycam แบบขนาดเท่าแบบขนาดเนี้ยที่แบกบนบ่าหรืออะไรก็ว่ากันไปเนี่ย ขนาดมันจะไม่ได้โดดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่ผมเปลี่ยนไมโครโฟนมาใช้เป็นของ Sennheiser MKE หกร้อย นะครับก็จะเห็นได้ว่าเสียงมันจะคมขึ้นชัดขึ้น ไม่ได้เป็นเสียงแบบสะท้อนไปสะท้อนมาในห้องอ่ะ ถือได้ว่ามันก็ทำงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยแหละ ก็คือรับสัญญาณจากด้านหน้าเป็นหลักเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงมันมาจากด้านคงด้านข้างอะไรเงี้ย มันก็ลดทอนลงไป เดี๋ยวผมจะลองทดสอบอย่างนี้ดีกว่าครับ คือการแบบเปิดเพลงจาก YouTube นะครับ โดยการที่ผมจะเอาไว้ใกล้ๆปากแล้วก็เอาออกจากนอกเฟรมที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่ แล้วมาดูกันว่าเสียงที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอหาเพลงแป๊บหนึ่ง อ่ะ ผมได้เพลงมาเพลงหนึ่งแล้วครับ ผมจะเปิดเพลงนี้ให้ฟังกันนะครับ
เมียผมต้องได้กินกุ้ง
และเดี๋ยวผมจะลองเอาออกนอกเฟรมกล้องที่มันพ้นระยะการรับเสียงไมค์ไปนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ฟังนะ
ได้แรงอกแปลว่า
เป็นไงครับ องศาการรับเสียงมีผลต่อการบันทึกเสียงลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนไมค์ให้เน้นไปทางด้านหน้า เราก็จะได้เสียงด้านหน้าเป็นหลัก ด้านข้างเป็นรองลงมา ด้านหลังนี่แทบไม่ได้ยินเลยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าลำเอียงนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดเพลงเพลงเมื่อกี้แหละนะครับ แต่ว่าใช้ไมค์จากหัวกล้องดูว่าเสียงที่ได้จะเป็นยังไง
ใครอยากได้กุ้งแห้ง
แบบไม่ใส่ไมค์อะไรเลย เอาจากกล้องตรงๆ ก็จะประมาณนี้แหละครับ เอางี้ดีกว่านั่งทดสอบให้ดูในบ้านเนี่ยมันอาจจะแบบวู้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 ธรรมดาไปรีวิวไมค์ทั้งทีเนี่ยเห็นมีคนเคยมาบอกว่าทำไมไม่เอาไปทดสอบนอกบ้านให้ดูบ้างล่ะอ่ะเดี๋ยวไปให้ดูกันเลยครับว่าข้างนอกที่มีรถวิ่งจอแจไปมาโจ๊ะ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 กันไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์รถหกล้อสิบล้อมันจะได้ยินเสียงแบบไหนกันบ้างล่ะแล้วเสียงพิธีกรจะยังเด่นอยู่หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ
โอเคตอนนี้นะครับเราได้มาอยู่บริเวณที่ข้างนอกสตูนอกบ้านกันแล้วนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่ผมมามาถ่ายบ่อยมากนะครับก็ตรงนี้จะมีรถวิ่งใช่ไหมอยู่ที่ด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็นถนนแบบสัญจรตลอดเวลาเอาง่ายๆนะครับแล้วก็แถวนี้ก็จะมีลมเอื่อยๆด้วยนะถ้าเกิดว่าจังหวะมันพอเหมาะพอดีปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงลมที่มันแบบ อยู่ข้างๆหูเราอะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะแบบทยอยพูดไปนิดๆหน่อยๆแล้วกันแถวนี้นะครับเพื่อที่จะได้ให้เห็นว่าเสียงที่คุณผู้ชมกำลังได้ยินเนี่ยมันไม่ค่อยมีเสียงอะไรที่โดดเด่นออกมานะครับ คือทุกอย่างมันดูชัดไปหมดเลยนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับไมค์หัวกล้องเดี๋ยวผมลองเสียบไอตัวไมโครโฟนของ Sennheiser MKE หกร้อย ให้ดูกันดีกว่าว่าพอเราเปลี่ยนไมค์ปุ๊บเนี่ยให้มันรับเสียงจากทางด้านหน้าเป็นหลักนะครับมันจะได้เสียงออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ห้า สี่ สาม สอง โอเคตอนนี้นะครับผมก็ได้ใส่ไมโครโฟนของ Sennheiser MKE หกร้อย ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการปรับ volume อะไรให้เรียบร้อยให้เสียงมันไม่แตกนะครับแล้วตอนนี้เราก็ใช้โหมดการรับเสียงเป็นแบบ linear นะครับก็คือไม่ตัดเสียงอะไรออกเลยนะครับเป็นเสียงแบบโทนที่มันเป็นสมจริงมากที่สุดนะครับก็จะประมาณนี้ความห่างระหว่างปากผมไปจนถึงไมค์เนี่ยมันก็ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับก็อาจจะไม่ได้ไกลมากนะครับแต่ว่าเสียงที่อยู่ข้างหลังเรานะครับจากหูเราเนี่ยเราได้ยินอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบจากไมค์เนี่ยผมว่าองศาการรับเสียงจากเมื่อกี้ถึงตอนนี้มันก็ถือว่าต่างกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับปรับฟังก์ชันการรับเสียงเนี่ยให้มันเป็นแบบ low cut แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงมันจะต่างกันอย่างที่ผมโม้เอาไว้ที่บ้านหรือเปล่า นี่ตอนนี้นะครับเราก็ได้เปิดฟังก์ชัน low cut เรียบร้อยแล้วนะครับคือเขาเนี่ยจะตัดย่านความถี่ประมาณสักหนึ่งร้อยเฮิรตซ์ตรงด้านซ้ายของ Equalizer ที่เราชอบปรับกันนะครับก็จะถือว่าค่าความทุ้มเราเนี่ยจะหายไปนิดนึงนะครับเสียงที่มันอยู่ด้านหลังเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสียงรถหรือจากท่อต่างๆเสียงอื้อๆอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงหรือหายไปประมาณนึงอะครับไม่ได้ออกไปเยอะหรอกนะครับนี่ก็เป็นเสียงที่ได้จากโหมดอะไรนะ low cut ของ Sennheiser MKE หกร้อย นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบในเรื่องของระยะความไกลกันดีกว่าเนื่องจากว่าอันนี้ผมพูดใกล้ๆมันก็อาจจะโกงไปหน่อยเออเสียงมันก็ชัดอยู่แล้วไมค์ยี่ห้อรุ่นอะไรมันก็ต้องชัดอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลองปรับระยะไปเรื่อยๆนะครับว่าถ้าผมห่างจากไมค์สักระยะหนึ่งเมตรสามเมตรห้าเมตรเนี่ยสัญญาณเสียงของเราเนี่ยมันจะได้ประมาณไหนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคตอนนี้นะครับเราก็ปรับระยะการยืนแล้วนะครับจากเมื่อกี้ผมถือมันก็ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะแต่ตอนนี้มันก็อยู่ประมาณสักหนึ่งเมตรแล้วนะครับองศาการรับเสียงเป็นไงบ้างครับคือมันก็ยังได้ยินอยู่อ่ะแล้วก็เสียงรถวิ่งข้างหลังมันจางลงจริงๆอ่ะนะอันนี้คือทดสอบลองฟังมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเพิ่มระยะการยืนดู อันนี้ประมาณสัก สามเมตรนะครับอ่ะเนี่ยประมาณสามเมตรกะจากระยะสายตานะครับ ก็ถือได้ว่าถ้าเกิดเป็นไมค์ปกติถ้าเป็นหัวกล้องเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ยินไปแล้วนะครับเพราะว่าไกลขนาดนี้สามเมตรเนี่ยมันน่าจะเก็บเสียงทั้งหมดเข้าไปในไมค์อ่ะแล้วเสียงเราก็ไม่ได้ยินนะครับอ่ะ อันนี้คือระยะประมาณสักห้าเมตรนะครับก็ตอนนี้รถมันน้อยอ่ะนะเสียงรบกวนมันก็ไม่ได้เยอะแต่ถ้าเอาจริงๆนะระยะห้าเมตรนี่ <laughs> โคตรไกลอ่ะ <laughs> คือผมอาจจะเอาไปดึงความดังเสียงในโปรแกรม Premiere Pro นิดนึงเนาะ เอออันเนี้ยอันเนี้ยมีเสียงรถวิ่งแล้วนะครับ ระยะห้าเมตรก็ประมาณนี้แหละเราอาจจะต้องเอาไปเพิ่มเสียงในในโปรแกรมตัดต่อเอานะครับเพราะว่ายิ่งไกลความดังของเรามันก็ยิ่งเบาลงไปเรื่อยๆก็ต้องบูสต์เสียงลดทอนกันไปนะครับเอาเป็นว่าหนึ่งเมตรสามเมตรห้าเมตรระยะรับเสียงประมาณนี้ ที่มันรับจากด้านหน้าเยอะมากไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะรู้สึกเหมือนกันไหม ก็คือมันตัดเสียงด้านหลังไปเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ยังได้ยินเสียงผมอยู่ เดี๋ยวเราเอางี้ดีกว่าเราลองเอาไมโครโฟนของ MKE หกร้อย เนี่ยเอาออกแล้วก็ลองฟังเสียงจากไมค์หัวกล้องดูว่าถ้าเราไม่มีไมโครโฟน shotgun แบบเนี้ยที่แบบทำงานเสถียรเสถียรหน่อยเนี่ยเสียงที่ได้มันจะเป็นยังไง โหลชูชีระยะเท่าเดิมนะครับหนึ่งเมตรนะครับโดยที่เราเอาไมโครโฟน shotgun ของเราออกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่ไมค์หัวกล้องของ Sony แล้วนะครับหนึ่งเมตรเป็นยังไงบ้างครับคิดว่าตอนนี้เหมือนผมพูดไปคุณก็ไม่ได้ยินนะครับเราลองดูสามเมตรบ้างดีกว่านี่ สามเมตรประมาณนี้ครับโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกพูดไปนี่ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า <laughs> น่าจะได้ยินแต่เสียงรถนะครับอ่ะลองห้าเมตรกันดูครับ อ่ะห้าเมตรครับได้ยินก็เทพนะครับ โคตรไกล ไม่หัวกล้องนะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทดสอบและรีวิวไมโครโฟน Sennheiser รุ่น MKE หกร้อย นะครับก็โอ้โหช่วงท้ายนี่บอกได้เลยว่าเสียงรบกวนหนักหน่วงมากเลยนะครับก็มีทั้งบิ๊กไบค์แล้วก็รถยนต์เต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้เราก็มาสาธิตให้ดูแล้วนะครับว่าถ่ายในสตูถ่ายในบ้านแล้วก็ออกมาถ่ายข้างนอกทำสารคดีสารคดีสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้คุณภาพเสียงประมาณไหนนะครับก็ถือได้ว่าถ้าใครกำลังหาไมโครโฟนนะครับที่เอามาใช้งานนอกสถานที่แล้วได้เสียงที่ดีขึ้นก็ลองดูตัวนี้ได้เลยนะครับสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับก็ซื้อไปประจำกองถ่ายไว้วันไหนอยากใช้ก็หยิบขึ้นมาใช้ให้มันเหมาะกับงานที่คุณเนี่ยได้เอาออกไปใช้นะครับก็อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้คงได้เจอกันใน part ของการรีวิวไมโครโฟนกันอีกนะครับโอ้โหวันนี้บอกได้เลยว่ามารีวิวกันกลางแดดอีกแล้วร้อน สงกรานต์ผ่านพ้นไปเพียงแค่หนึ่งวัน โอ้โห สุดยอดจริงๆ อยากจะเล่นน้ำอีกสักเดือนหนึ่งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ product ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พี เอส จี เพชรสยามซาวกรุ๊ปเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมและทีมงาน เอาวันนี้ทีมงานไม่มา มีผมมาคนเดียวนะครับ ไปแล้วนะครับ ลากันไปก่อนนะ เดี๋ยวมาเจอกันอีก บาย เอ้ย วันนี้เขาไม่เล่นสงกรานต์กันแล้วเหรอ?